ไปดูมาแล้วนะครับผม MONDO รักโพสต์ลบลืมนะฮะหนังไทยเรื่องใหม่จากสหมงคลฟิล์มนะครับผมเป็นหนังไทยที่กำกับโดยพี่มะเดี่ยวชูเกียรตินะฮะที่มาจากรักแห่งสยามดิวไปด้วยกันนะแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยที่น่าสนใจนะฮะคือเป็นหนังที่ผมบอกเลยว่าควรดูนะครับคือควรไปดูในโรงเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังไทยที่มีรสชาติของความเป็นหนังรักนะฮะหนังครอบครัวหนังไซไฟนะฮะแล้วก็จะมีความเป็นแบบหนังที่พูดถึงคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะยิ่งคน Gen Y อย่างพวกเราเนี่ยนะฮะ Gen Z Gen Y เนี่ยมันพูดถึงคนรุ่นใหม่ที่พยายามจะสร้างตัวด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการที่มาเป็นอาชีพแบบอินฟลูเอนเซอร์นะฮะที่ซึ่งผมก็เป็นอยู่นะคือเราก็รู้สึกว่าโอ้โหดูแล้วแบบจึ๊กเลยนะฮะคนที่พยายามแบบหาความมั่นคงให้กับชีวิตอะไรเงี้ยบางคนอาจจะได้ดีเพราะว่าคุณไปทำสตาร์ทอัพแล้วคุณก็รวยจากบิตคอยน์หรืออะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันบางคนก็ต้องกลับไปช่วยกงสีที่บ้านอะไรเงี้ยต้องอยู่กับธุรกิจครอบครัวที่อาจจะไม่ได้แบบว่าดูออนไลน์เท่าไหร่นักอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาเยอะนะฮะแต่ขณะเดียวกันอีกคนนึงก็แบบว่าต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนด้วยตัวเองนะฮะสู้ชีวิตด้วยการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันคือความมั่นคงจริงๆหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะมีคนที่แบบว่าเรตติ้งหรือคน subscribe แซงเราหรือเปล่า follower สูงกว่าเราหรือเปล่าบางทีเราอาจจะไม่ได้งานที่เราต้องการก็ได้อะไรเงี้ยอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างก็คือนางเอกต้องมานั่งกินหนอนให้คนดูอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นว่าเนี่ย มันไม่ใช่หนอนเนี่ยด้วงอ่ะนะฮะแล้วเราก็จะแบบว่าเห็นเลยว่าเฮ้ยบางทีมันไม่มีทางเลือกไงมันต้องทำไปไม่มันไม่ได้ตังอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบว่าเหมือนเป็นฟรีแลนซ์อ่ะต้องรับงานตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือหนังมันพูดถึงความไม่มั่นคงของคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงการเติบโตในประเทศไทยอะไรเงี้ยนะครับรวมถึงการแบบพูดเรื่องครอบครัวด้วยครอบครัวสายเลือดจีนนะฮะตัวเรื่องของเรื่องก็คือว่าตัวนางเอกเนี่ยเขาเป็นแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมฮะถูกแฟนของเขาเนี่ยที่จากครอบครัวสายเลือดจีนเนี่ยขอแต่งงานแต่นางเอกก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พร้อมเพราะว่าอยากจะแบบว่าแบบได้ยอด follow มากกว่านี้มีความมั่นคงในการเป็น influ มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าประกาศแต่งงานเนี่ย ช่องก็อาจจะเรตติ้งตกได้เพราะว่าช่องนางชื่อว่าโสดไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้ต้องแบบว่าต้องมีการรอคอยกันเกิดขึ้นและระหว่างทางเนี่ยเขาก็ไปเจอกับเพื่อนร่วมชั้นนะฮะที่เคยเป็นแบบว่าคนที่แอบชอบกันมาก่อนนะฮะคือฝ่ายชายก็เป็นคนแอบชอบฝ่ายหญิงแต่ตอนนั้นฝ่ายชายยังไม่ success เนี่ยแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งฝ่ายชาย success จ้าเป็นเศรษฐีสตาร์ทอัพนะฮะเป็นเจ้าของคนที่ทำแอปพลิเคชันชื่อดังรวมถึงไอสิ่งที่เรียกว่า Maybot ด้วยซึ่งจะเป็น AI ของเรื่องนี้ซึ่งมันก็จะมีตัว AI เข้ามาเกี่ยวข้องว่า AI จะช่วยแก้ปัญหาทั้งเรื่องของชีวิตรวมถึงเรื่องของความรักได้ด้วยหรือเปล่านะฮะก็ต้องไปดูกันเองในเรื่องผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีหลากหลายแนวคิดที่ออกมาแล้วทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากนะในเรื่องเนี่ยคือไม่ได้มีดีแค่ในตัวอย่างเท่านั้นคือตัวอย่างผมว่าแบบมันแค่เซิร์ฟเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นเองนะสำหรับคนบางคนที่แบบดูแล้วตัวอย่างดูเฉยๆผมบอกเลยว่าตัวหนังเนี่ยมันไปมากกว่านั้นเยอะนะครับแล้วบอกเลยว่าหนังเนี่ยมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจึ๊กใจเราอยู่หลายๆจุดเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยความรักอะไรเงี้ยคือหรือว่าความฝันก็ตามที่แบบว่ามันพูดถึงว่าครั้งหนึ่งที่เราเคยอยากจะฝันเป็นอย่างนั้นอยากจะฝันเป็นอย่างนี้อยากจะฝันเป็นนั่นเป็นนี่แต่สุดท้ายเนี่ยพอ วันหนึ่งผ่านไปตัดภาพมาในวัยทำงานของเรา เรายังได้เป็นในสิ่งที่เราฝันหรือเปล่า หรือเราพยายามจะทำตามลู่ทางที่เราฝันหรือเปล่า หรือเราพยายามจะมีอนาคตในแบบที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ และแน่นอนครับว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีตัวละครหลายตัวที่ออกมาใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครที่ผมชอบอย่างตัวเกสพลที่เป็นตัวพระเอกของเรื่องนะฮะนะเป็นดอมนะฮะแล้วผมให้ทุกคนจับตาดูฉากนี้นะฮะ ฉากนี้เป็นฉากที่ผมเสียน้ำตาในเรื่องเลยนะฮะดีมากๆเขาบอกว่ากับบางความสัมพันธ์ที่ค้างคาใจ ก็อาจทำให้ลืมไปว่าไม่ต้องรอนะฮะ เรื่องนี้มันก็จะมีการพูดถึงแบบว่าครอบครัวคนจีนอ่ะที่แบบว่าพอผู้หญิงเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเป็นภาระหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะยิ่งเป็นครอบครัวที่ conservative ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้มีฐานะหรือเปล่าก็ไม่รู้จะมาคบตรงนี้เนี่ยจะ work ไหมอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีเรื่องราวอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีคือมันพูดถึงความเป็นจีนเนี่ยมันเป็นจีนแต้จิ๋วผมก็ยังพยายามฟังเลยเพราะผมก็มีสายเลือดจีนแต้จิ๋วเหมือนกันนะแล้วเราก็แบบโอ้โหแบบจี๊ดเลยอ่ะเพราะว่ามันจะมีการยึดติดในธรรมเนียมอะไรต่างๆมากในขณะที่ตัดภาพมานี่ 2023 แล้วอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าโลกก็ขับเคลื่อนไปด้วยสตาร์ทอัพหรือด้วยธุรกิจต่างๆอะไรเงี้ยความเป็นออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยไอ้บ้านพระเอกมันเป็น conservative เว้ยมันจะจัดการแก้ไขปัญหาชีวิตยังไงอะไรเงี้ยแล้วความมั่นคงมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะฮะพระเอกก็เป็นเหมือนเป็น the แบกอะนะฮะเกสพลก็เล่นได้มีเสน่ห์มากเลยนะฮะรวมถึงน้องพลอยไพลินด้วยที่เป็นนางเอกก็เล่นได้ดีมากเช่นกันนะฮะส่วนน้องมีนเนี่ยผมว่าน้องเขามาในบทที่เหมาะเขามาคือดูออกมาแบบเป็นเศรษฐีสตาร์ทอัพอายุน้อยอะไรเงี้ยนึกถึงคนท็อปจิรายุสเลยอะไรเงี้ยนะคือแบบดูแล้วแบบว่าเท่มากแล้วที่สำคัญคือมีตัว MVP ของเรื่องที่จะมาเป็น partner ของน้องมีนด้วยนะฮะต้องไปดูกันว่าคือใครนะฮะคือบอกเลยว่าบทนั้นก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะคือเป็นตัวหักเหของเรื่องอีกบทหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากนี้ใน part ของครอบครัวเนี่ยก็จะมี พี่พีชมาเล่นด้วยพี่พีชทั้งรักแห่งสยามนะแล้วรอบนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่าพี่พีชมีครอบครัวแล้วจ้าในเรื่องนะฮะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นพัฒนาการของตัวละครที่เราเห็นมาแต่แบบรักแห่งสยามอะไรเงี้ยพอเติบโตมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ถึงอยู่ในจุดนึงอยู่ในหนังพี่มะเดี่ยวที่แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบ ให้เห็นโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ก็ดูน่าสนใจดีครับแล้วก็พี่รัฐเกล้าต้องเหน่งรวมถึงพี่แอนนาชวนชื่นพี่แอนนาเนี่ยมีบทที่จี๊ดจี๊ดอยู่เหมือนกันนะครับแย่งซีนเลยนะฮะ ตัวหนังเนี่ยมันอาจจะแบบมีช่วงที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันโดยเฉพาะช่วงท้ายที่มันอาจจะหักบทสรุปค่อนข้างที่จะรวบรัดแล้วก็ค่อนข้างเร็วไปนิดนึงเหมือนกันสำหรับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัวเรื่องเนี้ยผมชอบเลยอ่ะเป็นหนังไทยในรอบปีที่ผมว่าดีมากๆเลยคือมันไม่ได้เป็นหนังรักที่แบบjust a รักเฉยๆอะแต่ว่ามันเป็นหนังที่มันพยายามจะพูดถึงเรื่องของชีวิตการเติบโตการเดินทางหรือว่าความไม่สมหวังความสมหวังบางอย่างอะไรเงี้ยในการที่เราต้องแลกมาทุกอย่างมันมีราคาที่เราต้องจ่ายเวลาเราจะต้องทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยรวมถึงการที่เราจะมีชีวิตในแบบที่เราต้องการหรือบางครั้งเราไม่ได้มีชีวิตในแบบที่เราต้องการเพราะเราเลือกที่จะเสียสละเราเลือกที่จะรอถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าการเฝ้ารอการรอคอยอย่างนั้นเนี่ยมันจะได้มาซึ่งความสำเร็จหรือเปล่านางเอกก็ไม่รู้ว่าจะได้ชีวิตที่ดีมาจากการที่รอคอยเป็นอินฟูที่ดังกว่านี้หรือเปล่าหรือตัวพระเอกเองที่รอจะแต่งงานกับนางเอกก็ไม่รู้ว่านางเอกจะมาแต่งงานกับตัวพระเอกจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่รับบทโดยน้องมีนที่เป็นเศรษฐีสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยที่เข้ามาเจอกันช่วงกลางทางอะไรจะเป็นตัวแปร ของความสัมพันธ์ของสองคนนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของความรักการรอคอยแล้วก็การที่จะต้องแบบว่าคิดถึงความฝันของตัวเองรวมถึง ความมั่นคงของครอบครัวรวมถึงคนรักของเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเราว่ามันเป็นหนังที่พูดถึง movement ของคนในวัยนี้ได้ดีเหมือนกันนะฮะคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยนะฮะคน Gen Y Gen Z Gen ที่จะต้องสู้เพื่อฝันหรือว่าหาความมั่นคงของชีวิตอะไรเงี้ยนะครับผมว่าหนังเรื่องนี้มันให้กำลังใจบางอย่างมันก็พูดถึงแบบว่าจุด save point อะว่าแบบไม่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราสมหวังเราผิดหวังเราดีพอหรือว่าเราดีไม่พอแต่สุดท้ายอะถ้าเรามองย้อนกลับไปทุกความทรงจำของเราที่มันทำให้เรามีวันเนี้ยณวันเนี้ย แปลว่ามันต้องผ่านอะไรบางอย่างมาที่ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะเป็นเราอะนะฮะและนั่นคือจุด checkpoint ของเรานั่นคือจุดที่เหมือนกับว่าเราได้แบบผ่านมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแน่นอนว่าจากวันเนี้ยไม่ว่ามันจะมีสิ่งดีหรือสิ่งร้ายเกิดขึ้นกับเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องก้าวผ่านมันไปด้วยกันเพราะว่านั่นก็คือจะเป็นจุด checkpoint ในโอกาสต่อๆไปในก้าวต่อไปของเราอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งมันก็พูดถึงความฝันในวันข้างหน้าด้วยไงแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องต่อสู้ในวันนี้ซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นดังหวังมันไม่ได้สมดังใจนะฮะเราจะสู้ต่อไปได้ยังไงเราจะเอากำลังใจจากที่ไหนนะฮะตรงเนี้ยมันกำลังจะคุยกับเราตรงนี้แหละนะซึ่งแบบคนที่เรารักคนที่อยู่รอบตัวเราหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองที่จะชุบชูตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องไปต่ออะไรเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นเรื่องเนี้ยคุณต้องไปดูครับผมว่าเป็นหนังไทยที่ดีมากๆเรื่องนึงเลยนะฮะอาจจะไม่ใช่งาน masterpiece ของพี่มะเดี่ยวนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าอยากให้มีหนังไทยแบบนี้แหละแบบกล้าสร้างอ่ะกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเล่าเรื่องถึงความแปลกใหม่ต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงความเป็นไซไฟอะไรเงี้ยที่ผมว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะนึกถึง Ready Player One ย่อมๆเหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันเป็นหนังไทยอ่ะในบริบทไทยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ฝืนด้วยอ่ะมันไปได้ของมันแน่นอนครับหนังดีๆก็ต้องไปดูในโรงดีๆนะฮะผมก็ได้มีโอกาสไปดูของโรงเมเจอร์นะฮะก็เรียกได้ว่าแบบหนังดีก็ต้องดูที่เมเจอร์กรุ๊ปนะฮะ โรงพารากอนโรงเอ็มคอเทียนะฮะโรงที่ผมรู้สึกว่าชอบดูหรือว่าแม้กระทั่งเมเจอร์รัชโยก็ตามผมก็จะชอบไปนั่งดูหนังดีๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับผมตอนนี้หนังยังมีรอบฉายอยู่นะฮะอยากให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเป็นหนังที่แบบพูดถึงการแบบว่ามีอยู่การมีชีวิตที่ดีงามมากเป็นเรื่องของการ coming of age ซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นแนวทางที่ถนัดของพี่มะเดี่ยวเช่นกันนะครับฉะนั้นก็ไปดูกันนะครับ